สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกผักขะแยงนะคะ ปลูกในน้ำค่ะ อยู่ในกระถางนะคะ เราก็จะไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ เราจะมาดูผักขะแยงที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ เราจะใช้กระถางแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกระถางบัวเนาะนะคะยังงามเลย เห็นไหมคะ ใบเขียวใบงามกำลังออกดอกแล้วนะคะ แบบนี้เราตัดไปปักชำได้ต่อเลยค่ะ ตัดยอดบ่อยๆเนี่ยค่ะ จะแตกออกมาเป็นพุ่มใหญ่เลย ใบเขียวใบงามค่ะ ติดง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย พอน้ำแห้งเนี่ยค่ะ เราก็เอาน้ำมาเทใส่ในกระถางของเรา เขาก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ สดชื่นตลอดทั้งวันเลย วันนี้นะคะยายปางก็จะพาไปปลูก แบบวิธีง่ายๆเลยค่ะ ทำยังไงให้ผักขะแยงของเราติดง่าย โตเร็วนะคะ ใบเขียวใบงามแบบนี้ค่ะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลย เราก็จะไปดูวิธีการปลูกกันเลยเนาะเราก็จะมาดูดินกันนะคะ ส่วนดินนะคะยายปานจะใช้ดินร่วนซุยค่ะหนึ่งนะคะที่ยายปานใช้เนาะก็จะเป็นดินทรายนะคะ ดินทรายนี้ทำให้รากพืชของเรานะคะ เย็นแล้วก็ติดง่ายด้วยค่ะ เราก็จะมาดูกระถางที่ยายปานใช้ปลูกนะคะ การดินนะคะที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอ ยายปานจะใช้ทรายนะคะ ใส่ลงไป จะทำให้เย็นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้รากงอกติดง่ายค่ะ รากงอกเร็วด้วยนะคะ มาตัดยอดที่เขาพร้อมที่จะเสียบยอดได้นะคะ ตัดให้เขาแตกใหม่เนาะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว รากของเขานะคะจะออกตามข้อใบค่ะ นะคะยายปังก็จะเอาน้ำใส่ค่ะ ใส่เลย ค่ะ ไม่ต้องให้เขาท่วมอะค่ะ เนี่ยปักชำในน้ำปักชำง่ายๆเลย ให้เราเอาไว้ในที่ร่มก่อนค่ะพอรากติดดีแล้วค่อยเอาเอาไว้ในที่แสงแดดได้นะคะแสงแดดลำไรก็ได้ค่ะ แสงแดดครึ่งวันก็ได้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะที่ยายปานปักชำเอาไว้เนาะ เนี่ย อย่างงามเลยนะคะ เราตัดยอดไปบ่อยนะคะค่อยๆจะแตกออกมาให้เราเก็บกินอยู่ตลอดเลยค่ะ เห็นเนี่ยค่ะแตกยอดออกมาแบบนี้เลย ลองปักชำดูนะคะ ปลูกในน้ำก็ได้ค่ะ หรือปักชำในน้ำเนาะ ลองทำดูนะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลย ผักขะแยงของเราก็ติดง่ายด้วย โตเร็ว ใบเขียวใบงามค่ะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ลองทำดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ